ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเดิน JJ Mall ห้างอยู่จตุจักร แวะกินก๋วยเตี๋ยว ร้านโคตรแซ่บ โอ้ ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยจริงๆ ชามละ 30 บาท อร่อยมาก คนเดียวสามเลย น่าจะไม่พอ ถ้าขนาดชามเท่านี้นะ สำหรับผมก็ประมาณหกพอดี อันนี้เส้นเล็กกินไปหมดแล้ว สั่งเส้นหมี่มา สั่งเส้นใหญ่มาด้วย อร่อย แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี โคตรแซ่บ โคตรแซ่บ เนี่ยครับ อยู่จตุจักรนะ ห้าง JJ Mall แวะมาทานได้นะครับ แซ่บอีหลี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ